แม่ ดูนั่นสิ พวกเขาอยู่ตรงนั้นอะ
ถ่ายอะไรหยุดเลยนะ
นี่หมายความว่าไงครับ พลอย คุณมาได้ยังไง
หมายความว่าไงเหรอ ยังไงวันเนี้ย ฉันก็ไม่ยอมให้คุณแต่งงาน
ไปดีกว่า
พี่ฟูนี่
ไม่เป็นไรหยก เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่ถ่ายกัน
ไม่ต้องเปลี่ยน เปลี่ยนคนเลยดีกว่า ถอดชุดออกมาเดี๋ยวนี้นะ
คุณน้าที่จะทำอะไรครับ
ฉันก็จะให้หล่อนถอดชุดออกมาให้พลอยใส่ไง ตอนแรกฟู่บอกว่าจะแต่งงานกับพลอยไม่ใช่หรอ แม่ตกลงแล้ว
มันเป็นไปไม่ได้แล้วครับ ผมเลิกกับพลอยมาปีกว่าแล้ว ตอนนี้ผมก็กำลังจะแต่งงานกับหยก วันนี้ถ้าคุณน้ามาเพื่อแสดงความยินดีกับผม ผมขอบคุณนะครับ แต่ถ้าคิดจะมาขัดขวาง อย่าหาว่าผมไม่เตือนเหมือนกันนะครับ
นี่คุณขู่ฉันเหรอ เอาสิ ฉันก็อยากจะรู้ว่าคุณจะทำอะไรได้
ฟู่ เรื่องที่ผ่านมา มันเป็นความผิดของน้าเอง มีอะไรก็มาลงที่น้า น้าจะไม่โกรธเลย ขอแค่ฟู่คืนดีกับพลอย ไม่อย่างนั้นพลอยคงเกลียดน้าไปทั้งชีวิต
วันนี้คุณจะพาแม่คุณมาหาเรื่องใช่ไหม คิดว่าผมเป็นคนใจดี แล้วจะทำอะไรก็ได้อย่างนั้นเหรอ
ทำไม คุณจะทำร้ายฉันเหรอ
นี่ ฉันก็ขอโทษแล้วนะ ลูกสาวฉันอะไม่เกี่ยว มันเป็นความผิดของฉันเอง ลูกสาวฉันน่ะรักแก ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
รักอย่างนั้นเหรอ ผมว่าเห็นแก่ตัวมากกว่า
นี่คุณว่าไงนะ
ผมพูดผิดอย่างนั้นเหรอ ตอนที่เราคบกัน คุณอายที่ผมเป็นแค่คนส่งของ คุณพาผมไปเจอเพื่อน ให้ผมรีบเปลี่ยนชุด เพราะว่าดูมันกระจอก คุณดูถูกที่ผมเป็นคนบ้านนอก ดูถูกที่บ้านผมจน ตอนปีใหม่ เราไปเจอพ่อแม่คุณ พ่อแม่คุณดูถูกผม ที่ซื้อของฝากได้แค่ของถูกๆ
ก็พวกเราหวังดีกับคุณจริงๆ ตอนนั้นดูยังไง พี่ก็ดูไม่รอด ถ้ายังไม่ขยันอีกอะแล้วจะเอาอะไรกิน พี่ฟู่ ฉันถามพี่ตรงๆเถอะนะ ตอนนั้นอะบ้านฉันเรียกสินสอดพี่แค่2 ล้าน พี่ยังไม่มีปัญญาจ่ายให้ฉันเลย และอีนางเนี่ย มันคู่ควรกับพี่ตรงไหน
คู่ควรตรงไหนอย่างนั้นเหรอ ผมขอคุณแต่งงาน เพราะผมรัก และอยากใช้ชีวิตคู่ดูแลคุณ ผมยอมได้ทุกอย่าง เพื่อได้แต่งงานกับคุณ แต่ครอบครัวคุณ ขอสินสอด2 ล้านต้องมีบ้านต้องมีรถ ซึ่งสภาพผมในตอนนั้น มันไม่มีทางที่จะหาได้อยู่แล้ว คุณก็ทิ้งผมไปคุณรู้ไหมว่าผมเสียใจขนาดไหน
ทำไมเงิน2 ล้านบ้านรถมันไม่คู่ควรกับฉันตรงไหนและอีหนังเนี่ย มันคู่ควรเหรอ
คนที่ผมรัก ผมไม่ได้วัดค่าที่เงินทองหรือทรัพย์สิน ยังไงก็ขอบคุณนะ ที่ทิ้งผมไปในวันนั้น ทำให้ผมได้เจอกับหยก หยกยอมคบกับผม ตอนที่ชีวิตผมตกต่ำที่สุด เขาไม่รังเกียจที่ผมเป็นคนบ้านนอก ผมมันจนผมไม่มีอะไร เขาอยู่เคียงข้างผมคอยให้กำลังใจ และส่งเสริมผมจนผมมีวันนี้ ขอบคุณคุณอีกครั้ง ที่ทำให้ผมรู้ว่าการรักคนที่เรารัก กับรักคนที่รักเรามันต่างกันยังไง ไป อีกอย่างนะ ผมให้สินสอดครอบครัวหยกแค่10 ล้านเอง